สวัสดีนะคะ FC ทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูก่อสร้างนะคะ พามาไหว้ปู่ พามาไหว้ปู่ก่อนนะคะ ไหว้ปู่ขอพรปู่ได้นะคะ อาจารย์รับศิษย์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ มาก่อน5 โมงเย็นได้คิวทุกคนนะคะ ไม่ต้องจองคิวค่ะ สำนักอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะ ปักหมุดมาที่สำนักวิมานอสูรได้เลยค่ะ ด้านนี้เลย นี่จะเป็นแม่ตะเคียนนะคะ จะเป็นบรรยากาศนะคะลานนรกนะคะ ลานปู่พญายม นี่นะคะ ลูกศิษย์ท่านใดที่จะร่วมบุญนะคะร่วมสร้างนะคะ ได้ที่บัญชีทหารไทยชื่อบัญชีอาจารย์เลยนะคะดนัยคงศิลป์นะคะ อันนี้นะคะลูกศิษย์ที่มาร่วมทำบุญนะคะ ก็จะ มีอิฐมี งานก่อสร้างตรงนี้นะคะสวัสดีนะคะพี่เหมียว นี่เป็นงาน ก่อนะคะ เรามาดูบรรยากาศนะคะ งานก่อนะคะ วันที่ 24 นะคะ 24 กันยานะคะ งานวันเกิดอาจารย์นะคะ อาจารย์เปิดเสริมดวงกระดานราหูนะคะ เข้ามาได้นะคะ ไม่ต้องจองคิวนะคะ และวันที่5 6 7นะคะเดือนธันวานะคะ เสียงเซมี่ดังมาก เราไปดูอ่างน้ำมนต์นะคะ ไปก็ได้มีไม่ได้ นอน เดินไปตาหลับไปอ่ะ
โนมานังตุขังลังโนนะโมพุทธยะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะคามันตาปัตเวโตเวสาภูสาภูสามุโทท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะนะขอให้นางผู้นี้นะหลังจากนี้ไปนะมีสุขภาพที่แข็งแรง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 นะแข็งแรงนะอะไรที่ตึงรัดไว้อยู่นะขอให้ปล่อยนะปล่อยนะฮะ
มาดูอาบน้ำมนต์นะคะ
ขอให้ตึงรัดไว้นะที่ปล่อยเลยนะปล่อยไปเลยนะปล่อยไปเลยนะมีสุขภาพแข็งแรงกว่าเดิมหลังจากนี้ไปนะเดเวสาภูสาเดเวสาภูสาเดเวสาภูสาเวสาภูสามหาลาโภนะโมพุทธยาเวสาภูสามหาลาโภนะโมพุทธยาเวสาภูสามหาลาโภนะโมพุทธยา เวสาภูสามหาลาโภนะโมพุทธยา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 เวสาภูสามหาลาโภ
สนใจมีด
นะโมพุทธยาเวสาภูสามหาลาโภนะโมพุทธยาเวสาภูสามหาลาโภ
ทัก เข้ามาได้ที่ทางแชทเลยนะคะ
นะโมพุทธยาเวสาภูสามหาลาโภนะโมพุทธยะ
inbox มาได้เลยค่ะ
หลังจากนี้ไปนะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
สวัสดีพี่ตินะคะ
พุทธังนะพุทโธทาเวสโนนะโมพุทธยาพุทธังนะพุทโธทาเวสโนนะโมพุทธยาพุทธังนะพุทโธทาเวสโนนะโมพุทธยา
นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูทางบนนะคะ อันนี้จะเป็น ฐานปู่นะคะ ฐานปู่ โอเคคุณ ลูกศิษย์ท่านใด จะร่วม บุญก่อสร้างนะคะสร้างนะคะ ได้ที่บัญชีธนาคารทหารไทยนะคะ ชื่อบัญชีอาจารย์เลยนะคะ ยุ้ยใครเล่นชื่อกายอะ ยุ้ย ยุ้ย
มึงไงจับ
ยุ้ย ใครเล่นชื่อกาย
เข้าทำไมมึงก็จับไง มันขัดขืนมึงก็หอมแก้มมันเลย มึงใส่คอเลยแต่มึงก็อ่อน
inbox ทางหน้าเพจเลยนะคะทักมาทางหน้าเพจเลยนะคะหรือไม่ก็โทรเบอร์โทรได้นะคะ มันจะเป็นฐานปู่นะคะ
มันไม่อยู่ก็โค้งมาเลย โค้งไป โค้งไป อ่ะให้ยุ้ยหอมแก้มมันเด็ก ไอ้คอ ไอ้คอมันเหี้ย
พาเดินดูรอบๆนะคะ จะเป็นราหูนะคะ อาจารย์รับศิษย์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ก่อน 5 โมงเย็นนะคะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำนักวิมารอสูรนะคะ อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่ต้องจองคิวนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ โทรไม่ได้ ทัก inbox ค่ะทักมาที่หน้าเพจเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านทาง ไกลๆนะคะ นี่จะเป็นชั้นสองนะคะ ชั้นสองนะคะ ฐานปู่อันนี้จะเป็นฐานปู่นะคะ ร่วมบุญสร้างฐานปู่ได้นะคะ ที่บัญชีธนาคารทหารไทยนะคะ บัญชีชื่อบัญชีธนาคารจะอยู่หน้าเพจเลยนะคะเลขบัญชี 24 กันยานี้นะคะวันเกิดอาจารย์นะคะ อาจารย์เปิดเสริมดวงนะคะ กระดานราหู เข้ามาได้นะคะ วันนี้ เรามาดูบรรยากาศภายในห้องรับศิษย์นะคะ ตัวเอ๋
โอเค
นี่จะเป็นบรรยากาศนะคะในห้องรับศิษย์นะคะ จะเป็นผนังนะคะ อาจจะมีการรื้อนะคะ